อีกเอกลักษณ์หนึ่งของสำนัก Apollo Garage นะเราอาจจะไปคิดถึงรถที่ custom เต็มข้อ แต่คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักว่าในของคนที่เล่นตัวของ Enfield เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ ก่อนอื่นผมรบกวนท็อปแนะนำตัวอีกทีครับผม
ก็สวัสดีครับ ท็อปครับ เจ้าสำนัก Apollo Garage ครับ
ครับผม คันนี้เป็นรุ่นอะไรครับท็อป
เป็น Royal Enfield Hunter สามห้าศูนย์ Class น้องเล็กของ
อื ม
Royal Enfield ครับพี่ รถก็ modern อยู่แล้ว ด้วยด้วยชาติกำเนิดคือเกิดมาก็หล่ออยู่แล้วพี่
ครับ ครับ มันดูเหมือนมันบึกบึนขึ้น มันดูแบบ
แน่นๆใช่ครับพี่
แน่นๆนะฮะ คันนี้มีคอนเซปต์ยังไงครับ
ก่อนอื่นเลย รถคันนี้เป็น เป็นรถที่ลูกค้าให้ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นกัน
ครับ
แต่ว่าลูกค้ามีโจทย์ให้ คืออยากได้เป็นทรงที่มันดูแบดแบด
ครับ
อ่า แบรด อย่างเงี้ยพี่
อืม Black
อ่าก็คือโจทย์คือต้องไม่อยากเปลี่ยน
ครับ
ไม่อยากเปลี่ยนสีถังไปเลย
ครับ
อยากเป็นสีเดิมคือรถเดิมเขาดำเทามาอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
แล้วก็ตามใจท็อปอีกเหมือนเดิมครับพี่
ครับ
ก็ต้องขอบคุณเจ้าของรถด้วยครับพี่ พี่ใหม่ที่ให้ท็อปรังสรรค์ให้ คันเขาเป็นเจ้าของ Interceptor หกห้าศูนย์เลยคันหนึ่ง
ครับ
ก็มา มาแต่งที่เรา แต่ยังไม่ได้ custom แต่พอเหมือนแต่ง Interceptor ไปแล้วเสร็จปุ๊บ เหมือนเพิ่งจะอินกับตัวท็อปลึกๆ
ครับ
ซื้ออีกคันใหม่มานี่
อืม
ออกจากศูนย์มาก็มาโยนให้เลยพี่
มานี่เลย มีอยู่เทปหนึ่งที่เคยไปสัมภาษณ์ท็อปแล้วท็อปพูดว่า step แรกในการที่จะเอารถมาแล้วทำเนี่ย เราอาจจะแค่จัดทรงให้เหมาะกับตัวเขาคนนั้นก่อน คันนี้ถือว่าเป็นคันที่ตอบโจทย์คำนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับพี่ ที่พี่นิยามมาถูกต้องเลยก็คือลูกค้าเขาพูดมาเลยว่าพี่แค่พูดว่าทรงอ่ะ
ครับ ครับ
อยากได้ทรงแบล็คอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็พี่อยากได้สีดำเทาแค่นั้นนะพี่สารตั้งต้น
ครับ ครับ
เราก็มันทำให้มันเป็น เป็น เป็นเขาไงครับพี่ เนื่องด้วยคันนี้ก็โจทย์ก็จะง่ายหน่อยก็คือเป็น เป็นเขา เรารู้จักกับเขาตั้งแต่ Interceptor มาละ
ครับ
เรารู้ว่าพี่เขาเป็นคนแบบไหน อะไรยังไง อะไรเงี้ยพี่ ก็เลยทำรถคันนี้ขึ้นมา โดยที่เอาผม <laughs> เป็นแกนก่อน
ครับ ครับ
<laughs> เอาผมเป็นแกน เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเอาเขามา มาร่วม
เมื่อกี้ท็อปบอกว่าค่อนข้างง่าย แต่สำหรับผมผมว่าถ้าจะเอาให้เข้าคนคนหนึ่งอ่ะ ผมว่า detail มันก็ต้องเยอะอยู่นะ ไหนจะเรื่อง อ่า การขับขี่ ไหนจะเรื่องของที่เอามาใส่ ท็อปช่วยเล่าการทำงานให้ฟังที
ด้วย character ท็อป ท็อปเป็นคนที่ชอบสื่อสารกับลูกค้า
ครับ ครับ
ชอบอ่านบุคลิก ชอบอ่านตัวตนเขาว่าเขาเป็นคนอุปนิสัยแบบไหน
ครับ ครับ
เราอยากจะทำรถให้เขาแบบไหน อะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
แม้กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมเขา ไม่ใช่ว่าวันนี้เขาเคยแต่งตัวอย่างนี้อยู่อะ
ครับ
แล้วเราไปทำรถ แล้วซึ่งเขาอยากจะขี่รถคันนี้ เขาต้องมาคอยหาเสื้อผ้าที่มัน match กับรถอะ
ครับ
เอ่อ ผม ผม ผมไม่รู้นะ ผมคิดไม่ออก แต่ผมเป็นคนคิดแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ ก็เนี่ยครับพี่ก็เลยต้องคิดคอนเซปต์คันนี้นี่ใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณอาจจะนานหน่อยพี่ใช้เวลาสร้างสี่เดือน
ครับ
แต่มันง่ายตรงที่มันเรื่องของแบบ
อ๋อ ง่ายเรื่องคอนเซปต์ แต่วิธีการทำเพื่อจะเอาให้มัน
ลงตัว
ลงตัวเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ใช้ได้อยู่
ก็สี่เดือนอยู่พี่ผมอยากให้รถคันนี้มันดูเข้าใจง่ายกับคนอื่น
ครับ ครับ
ครับพี่ คือวางแผนไว้ว่าอยากให้คนที่มองเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายๆอ่ะ แต่มันงงว่ามันรถอะไรวะ มันก็กลายเป็นรถ custom แล้วไงพี่ story ของรถคันนี้คือมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาจริงๆนะพี่แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ผมไม่เปลี่ยนเลยคือเรื่องของอ่าชุดหน้าของของของรถเขาเงี้ยพี่
ครับ ครับ
คือเราตั้งใจเลยว่าเราอยากจะทำชุดไฟหน้าแต่งชุดหน้ามันแบบเนี้ย
ครับ
เราก็ทำทำเลยทำรอเลย
ครับ
แต่ทีนี้เรื่องของชุดบนเรื่องแฮนด์อะไรอย่างเงี้ยพี่ ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตอนแรกก็จะเป็นแฮนด์ปีกนกขึ้นมาหน่อย พอมาเป็นแฮนด์ปีกนกเฮ้ยมันไม่ bad ว่ะอะไรเงี้ยก็มาเปลี่ยนเป็นแฮนด์เดฟ
คนที่จะเปลี่ยนคือท็อปอืม
เขาไม่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่เขามีอย่างเดียวคือโอนตังมาให้
ครับ
<laughs> ไม่ตามด้วยพี่ไม่ตามแต่ท็อปก็เป็นคนอัปเดตนะว่าเอ้ยพี่ผมทำแบบนี้แบบนี้
ครับ ครับ
แกก็เออตามใจอยากทำอะไรก็ทำ
คือภาพอ่ะมันมาแล้ว แต่ในขณะที่เราเอาของไปใส่เนี่ย มันยังไม่ได้
มันไม่ลงตัวเนี่ยครับพี่เมื่อกี้ก็พูดถึงชุดหน้าแล้วก็เป็นเรื่องของชุดแฮนด์เงี้ยพี่
ตอบโจทย์ ครับ ครับ
คืออย่างที่บอกว่าเราเอาตัวเองไปเป็นเจ้าของรถคันนี้ไปแล้วอ่ะ
ครับ
ก็เขาโยนมาให้ขนาดเนี้ยเออเราก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำไปเลย
ครับ ครับ
นะพี่เปลี่ยนแฮนด์ไปมาดูแม้กระทั่งเรื่องของกระจกเงี้ยพี่
ครับ
กระจกว่าเออจะใส่แบบนี้ให้เขานะอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เอากระจกที่เรามีขายนะพี่แบรนด์นู้นแบรนด์นี้มาลองเทียบ
ครับ
เสร็จปุ๊บมาก็มาเรื่องของ main frame ท้ายคันนี้ก็ถูกเปลี่ยนแล้วนะพี่แต่แทบดูไม่ออก
ครับ ฮะ
ใช่พี่
ครับ
เนี้ยบปะล่ะ
ครับ
<laughs> อ่าสร้าง main frame ใหม่แล้วก็ใช้คอนเซปต์ว่ามันเป็น Boat on Wheel
ครับ
ครับพี่คันนี้ไม่ได้ดัดแปลงตัดอะไรเลยพี่
ครับ
ถอดออกใส่เข้าไปใหม่แค่นั้นเอง แต่ความยากคือมันการสร้างให้มันลงตัวอะไรเงี้ย รวมถึงการมองจากข้างนอกเข้าไปว่าเอ๊ะรูตรงนี้มันจะกว้างไปไหม เบาะอยู่ในระนาบที่พอดีไหม ทรงแม่งได้ป่าววะอะไรเงี้ย การเลือกบังโคลน การคิดถึงว่าป้ายทะเบียนไปแปะตรงนี้จะเป็นยังไง
ครับ
ไฟท้ายเนี่ยพี่เราก็ใส่ลูกเล่นอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมีอยู่คลิปหนึ่งที่เราคุยกันอะ
ฮะ
ที่เรื่องของบูธ
ครับ
บังโคลนหน้า
ครับ
คันเนี้ยถ้า insert ภาพบังโคลนดีๆอะพี่ บูธบังโคลนเรายัง custom เลยพี่
ครับ
ทางช่างก็คุยกันนะพี่ท็อปมันเราเล่นแบบนี้กันบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เออพอดูแล้วมันน่าจะเหมาะกับพี่ใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็เนี่ยพี่จุดรายละเอียด
ครับ
detail เล็กๆน้อยๆพี่คันนี้เราเก็บหมดเลยครับพี่
รวมถึงขาของไอ้ตัวไอ้บังโคลนซึ่งก็ต้องออกแบบให้มันเป็นทรงที่มันไม่ขัดตา
ใช่
ด้วยเช่นกัน
ที่มันมันไม่ขัดมันไม่ขัดตาเราอ่ะ
ครับ ขัดขัดตาขัดใจของคนทำอ่ะอ่ะ
ใช่คืออย่างที่บอกว่าจังหวะนั้นพี่เขามาเจอผมกำลังอินกับงานโค้งหรืองานเหลี่ยม
ครับ
เวลาที่เราดัดเงี้ยพี่มันก็จะมีแบบเวลาเป่าไฟก็จะเน้นโค้ง
อ่า
หรือไม่บางทีเราก็พับเลยอะไรเงี้ยพี่อยู่ที่อารมณ์ผมอินกับงานอะไรอยู่อะไรเงี้ยกับน้องช่างส่วนตัวอะไรเงี้ยพี่คันนี้อย่างที่บอกว่า
ครับ ครับ ภาพของทรง
ภาพของทรงมันชัดมากเรายังไม่ได้ใส่เรื่องของ
ครับ
accessory อะไร อย่างเช่น Rooster เนี่ย ถ้าถามว่ามีอะไรเดิมบ้างวะ
ครับ
ผมอาจจะตอบว่ามีแต่ลูกสูบ
ครับ
อ่าแต่อย่างคันนี้มันก็ยังเดิมๆอยู่
ครับ
แต่เพียงแค่ว่าเราจัดทรงให้มันละ ลูกค้าเขาเป็นคนมี character แบบนี้เขาอยากได้ทรงเนี้ย เราก็ทำทรงแล้วให้เหมาะกับ character เขา คือเวลาเขาคล่อมรถเนี่ย ทุกคนจะพูดว่า เฮ้ย เนี่ยคือรถของลูกค้า เขาชื่อพี่ใหม่ เนี่ยคือรถของพี่ใหม่ว่ะ
ครับ
การทำทรงคือจัดทรงรถอะแปลงมันอะให้มันเหมาะกับเจ้าของของคนนั้นอะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
ถ้าทำทรงคือมันต้องเปลี่ยน body รถพี่
โอเคเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
อ่านี่ก็คือเปลี่ยน body รถพี่ อ่า อย่างบางคนชอบความสนุกเป็นคนสนุกสนานเฮฮา พี่สังเกตว่าเขาก็จะเป็นคนที่แต่งตัวมีความเป็นสีสันออกมา บางคนที่เป็นคนเงียบขรึมบุคลิกไม่ค่อยพูดเยอะ เขาก็จะแต่งตัวออก mood ขรึมๆดำๆเทาๆน้ำตาลเข้มๆอะไรเงี้ยพี่ ผมว่าเนี่ยคือมันคือสิ่งที่บ่งบอก
แล้วอย่างที่ท็อปพูดว่ามันเอาความเป็นตัวผมเข้าไปอย่างชัดเจนเลยอ่ะทำไมท็อปใช้คำนี้เลยอะ
มันเป็นเรื่องของคนถ้าเป็นอย่างเป็นช่างด้วยกัน หรือคนที่เล่นรถอะไปเจอคันนี้จอดอยู่อะไม่ต้องแปะโลโก้อะแม่งก็รู้ว่าเนี่ยงานของพี่ท็อป
ครับ
มันคือลายเส้นนะพี่
ครับ
และยิ่งถ้าได้เปลี่ยนสีถังอะไรด้วยอะทุกอย่างมันจะครบเลยว่าเนี่ยคือคือผมอะเรามองว่ามันพอดีมันเป๊ะมันเป๊ะสำหรับเราอะคือเราอยากให้รถคันนี้มันออกมาแล้วมันมันเป็นในแบบที่เราคิดอะการจัดทรงอะพี่องค์ประกอบมันมีอยู่ไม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 ่กี่อย่าง
ครับ
คือหนึ่งคือ main frame
ครับ
main frame ที่เป็น main หลัก
ครับ
เราก็ต้องดัดแปลง main frame ให้เป็นทรงทรงนั้นก่อนสารตั้งต้นเสร็จปุ๊บมาเรื่องของส่วนประกอบเนี่ยพี่อุปกรณ์ส่วนควบบังโคลนแฮนด์ท่อ
ครับ
พวกเนี้ยยางเนี่ยพี่หลักๆ main point ก็จะเป็นประมาณนี้ที่ทำให้ทรงรถดูเปลี่ยน รถคันนี้มันเป็นรถที่ผมทำแล้วผมชอบ มันเป็นตัวผมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือใน moment ของปีที่ทำอ่ะ
ครับ
ผมกำลังอยากทำแบบนี้ รู้สึกว่าอยากทำรถออกมาที่มันเป็นทรงเข้าใจง่ายๆ เนียบๆ
ครับ
ขี่โดดเด่น
ครับ
ในแบบที่มันไม่ต้องเยอะ เนี่ยพี่ผมเลยรู้สึกว่าผมอยากนำเสนอถ่ายทอดอารมณ์นะตอนนี้ให้ให้ทุกคนดู ถ้าคนที่เป็น เอฟ ซี ของ Hunter สามห้าศูนย์ เนี่ย
ครับ
มองรถคันนี้เข้ามาเนี่ย เขาจะรู้เลยว่า เอ้ย รถคันนี้มันก็ไม่ได้แต่งเยอะมากนี่หว่า
ครับ
แต่ทำไมมันถึงแตกต่าง
ครับ
กับคนที่คนสักคนหนึ่งที่กำลังจะเลือกซื้อรถ Hunter อะ
ครับ
แล้วเขามองมา ผมก็ขอให้รถคันนี้เป็น inspire ที่ดีสำหรับ
ครับ
คนที่กำลังเลือกซื้ออย่างเงี้ยพี่
สามารถติดตามได้
ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่
ครับ
แต่ว่าถ้าถามในเพจก็จะอาจจะไม่ได้คำตอบที่ที่มาก
ครับ
อาจจะต้องเป็นการติดตาม เขาเรียกว่าช่องทางส่วนตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า เพราะว่าท็อปจะมอนิเตอร์
ครับ
พูดง่ายๆ <laughs> ผมเล่นเฟซส่วนตัว
ครับ
มากกว่าเพจร้านซะมากกว่าครับพี่ครับ
ครับ แล้วก็ทำคอนเทนต์ออกมาค่อนข้างเยอะนะ ช่วงหลังผมติดตามอยู่เหมือนกัน ครับผม
<laughs> เริ่มอาการป่วยเริ่มดีขึ้นครับพี่
ครับผม
ขอบคุณพี่แม็กมากครับพี่
ตอนนี้มีช่องทางไหนให้ติดตามบ้างครับ
ตอนนี้ก็จะมีหลักๆก็จะเป็น Facebook Apollo Garage ที่เป็นคนเชื่อม แล้วก็จะเป็นที่เป็นเพจ ก็เป็นรูป
ครับ
symbol
ครับ
จะมีจี๊ดๆหน่อยก็จะมีเรียว
ครับ
มี TikTok อ่า
ครับ
YouTube พิมพ์คำว่า Apollo Garage เข้าไปได้เลย ถ้าเห็นเป็นโลโก้เนี้ย อ่า ของเราแน่นอน อะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ ครับ ก็ลอง inbox เข้ามาดูนะครับ
ได้ครับขอบคุณทุกท่านมากครับ
ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณท็อปมากครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ